จริงหรือไม่ที่การมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยตายเร็ว เพศสัมพันธ์ที่ถูกที่ถูกเวลาไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การป้องกันคือเรื่องใหญ่ เครือข่ายสุขภาพและโอกาสจึงสร้างนักสื่อสารเรื่องเพศ เพื่อรณรงค์สุขภาวะทางเพศที่ดีให้เกิดขึ้นในสังคม
เนื่องจากมันเป็นของใหม่คนก็อยากจะรู้
ปลอดภัยสุดนะเพราะว่ามี
รู้จักแล้วก็ใช้เป็นประจำที่เราพบว่ามันมีอัตราการติดเชื้อด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็อัตราการติดเชื้อด้วย HIV/AIDS เนี่ยสูงมากในประเทศไทยปัญหาเรื่องของท้องไม่พร้อมแล้วก็เรื่องของการ ที่จะนำไปสู่การทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยก็จะเป็นประเด็นหลัก ที่ส่งผลหลายๆด้านกับหลายๆกลุ่มประชากรนะคะพื้นที่ที่เรารณรงค์ในพื้นที่พัทยาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่หลักที่เราจะทำการรณรงค์อย่างเข้มข้นทีนี้กระบวนการที่เราจะทำการรณรงค์เนี่ยมันก็จะมีการรณรงค์โดยการที่เราจะสร้างนักสื่อสารรุ่นใหม่ๆเพื่อช่วยในการสื่อสารเรื่องถุงอนามัย
ในถุงนะครับก็จะมีนะครับไอ้ female condom นะครับ3ชิ้นแล้วก็จะมีคู่มือการใช้นะครับ รู้สึกแล้วเนี่ยครับ
มันก็ช่วยทำให้ล้างตัวถุงไม่ให้หลุดเวลาแต่การเวลาที่เราสอดใส่
อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราต้องใส่เอาเข้าช่องทวารนะครับ
ใช่ช่องหลังได้เลยครับเพื่อนที่ว่าเราจะไปลงพื้นที่ด้วยกันเงี้ยครับบางคนก็ยังไม่เข้าใจถึงประเด็นที่เราจะไปทำอะไรเงี้ยครับว่าเราทำไมต้องถึงลงพื้นที่ไปแจกถุงเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับ ก็คือเราต้องอธิบายจุดประสงค์หลักของเราครับว่าทำไมเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับนะครับแล้วก็สร้างแกนนำขึ้นมาเรื่อยๆครับว่าเราสร้างรุ่นต่อรุ่นอะไรเงี้ยครับมีหลายๆรุ่นต่อไปอะไรเงี้ยครับ
โครงการที่เราทำในพื้นที่พัทยาจะเป็นโครงการที่นำร่อง สำหรับการทำงานเรื่องของถุงอนามัยโดยใช้กระบวนการรณรงค์ทางสังคมและการสร้างนักสื่อสารเพื่อที่จะช่วยรณรงค์แล้วก็เข้าถึงกลุ่มประชากรสิ่งที่เราทำต่อก็คือเราสร้างกระบวนการลงชุมชนใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Happy Friday
วันนี้เราจะมาลงพื้นที่เนาะ Happy Friday ของเราเป็นปกติทุกวันวันศุกร์เสาร์เนาะวันนี้เราจะมารณรงค์ ถุงอนามัยสตรีใน พัทยาสาย 2 ทุกคนพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลย
จริงๆแล้วทำไมต้องเป็น Happy Friday จริงๆ Happy Friday เป็นการทำงานเชิงรุกนะคะเพื่อที่จะนำถุงอนามัยไปแนะนำยังจุดบริการ ก็ใช้วิธีการ มีทีมน้องๆแกนนำที่เป็น นักสื่อสารเรื่องถุงอนามัยที่ผ่านการ train มาแล้วก็ให้ความรู้เรื่องถุงอนามัยมาเนี่ยแล้วก็ลงพื้นที่ลงตามชุมชนต่างๆ เพื่อที่จะแนะนำวิธีการใช้แนะนำว่ามันคืออะไรแล้วก็พูดคุยถึงเรื่องของปัญหาทางเพศ ช่วยแก้ไขปัญหาทางเพศของเขาได้ของคนที่อยู่ในพื้นที่พัทยาได้เป็นส่วนหนึ่ง
แต่สำหรับพวกเราแจกต้องอธิบายให้เข้าใจว่าอันนี้มายังไงอันนี้ทำยังไงเพื่อที่เขาจะไปใช้ได้จริงครับผมและเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมอบโอกาสให้เขาว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเขาโดยเฉพาะเพื่อใช้ใน ชีวิตประจำวันเขาในเขตเมืองพัทยาครับผมและป้องกันโรคต่างๆได้มันดีมากสำหรับเขาจริงๆครับ
พอเรามาอยู่พัทยาก็จะมีคนมาเงี้ยอย่างพี่ๆที่มาใช่ไหมล่ะมาแจกมาทำให้เราดูเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง ใช่ไหมล่ะเราก็ใช้เป็นทีนี้เขามาทดลองเราก็ใช้เป็นแล้ว ก็รู้สึกว่าดีนะ ดีดีมากเลย
ทีนี้ฉันก็ มาลองดูครั้งหนึ่งจังว่ามันดี ดีสำหรับตัวเรา ดีสำหรับที่เราการร่วมเพศ ดีก็เลยบอก ก็ขอบคุณเพื่อนที่มาแนะนำขอบคุณค่ะที่คุณมาแจก ถุงยางอนามัยผู้หญิงที่ว่าให้ความรู้กับเรา
ว่าความรู้สึกดีลึกๆของพี่ก็คือว่าการที่ได้เห็นคนคนหนึ่ง เขาหยิบตัวถุงอนามัยแล้วขึ้นมาพูดแล้วขึ้นมาถ้าเกิดใช้ด้วยเนี่ยอันนั้นคือความสุขที่สุดที่อยากจะเห็น
ให้น้องๆดูก็ได้ว่านี่นะพี่ได้ความรู้ตรงนี้มานะว่าอันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ